สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะที่อยู่ในงาน Big Motor Sale สองพันสิบห้า ค่ะ ต้องขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเข้าสู่บูธกิจกรรมจากบริษัทสยาม เอส อี วี ค่ะ ซึ่งเราเป็นผู้แทนจำหน่าย ผู้นำเข้าและให้เช่ารถพลังงานไฟฟ้า อาทิเช่น รถกอล์ฟไฟฟ้า รถไฟฟ้าในรูปแบบของชมวิว รวมไปถึงค่ะ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า ที่มาพร้อมกับโปรโมชั่น และแคมเปญสุดแสนพิเศษ งานนี้งานเดียวเท่านั้นค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่บอกว่าทำธุรกิจนะคะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งรีสอร์ทโรงแรม หรือจะเป็นสถานศึกษานะคะอย่างโรงเรียน มหาวิทยาลัยนะคะจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะวันนี้ต้องการรถพลังงานไฟฟ้าพลาดไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งสยาม เอส อี วี ของเรานะคะหมายคุณได้ยลโฉมถึงหลากหลายรุ่นเลยทีเดียวค่ะ อย่างเช่นนะคะรุ่นแรกของเราเลย รถไฟฟ้าในรูปแบบของชมวิว ซึ่งเรามีขนาดเล็กตั้งแต่ สอง ที่นั่ง จนถึงขนาดใหญ่สุดค่ะ ยี่สิบสาม ที่นั่ง ทางด้านขวามือสุดของเรานะคะจะเป็นรุ่นใหญ่ค่ะ ยี่สิบสาม ที่นั่ง ที่มาพร้อมกับ Full Option นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งผ้าม่านนะคะหรือจะเป็นเครื่องเสียง ไมโครโฟน เครื่องเล่น ดี วี ดี หรือว่าไฟฟ้าต่างๆค่ะ เป็นการประหยัดพลังงานนะคะเพราะว่าสามารถที่จะชาร์จกับไฟบ้าน และวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนั่นเองค่ะ ที่สำคัญแล้วนะคะต้องบอกว่านะคะตรงนี้เรามีสินค้าพร้อมจะจำหน่าย โดยที่ไม่ต้องรอออเดอร์ค่ะนะคะและก็ยังมีการรับประกันถึง สาม ปีเต็มนะคะมีการตรวจเช็คระยะฟรี ทุกๆหนึ่งเดือนอีกด้วยค่ะ นอกจากจะมีนะคะเป็นรถไฟฟ้าในรูปแบบของชมวิว ยี่สิบสาม ที่นั่งแล้ว ทางด้านซ้ายมือสุดของพวกเราค่ะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ต้องบอกว่าเตะตาหลายๆคนมากเลยทีเดียวนะคะซึ่งเป็นในส่วนของรถกอล์ฟไฟฟ้าหรือบางรีสอร์ทนะคะบอกว่าเป็นรถไฟฟ้าในรูปแบบของชมวิวขนาด ห้า ที่นั่ง ที่มาพร้อมกับสีสันที่สวยงามและก็สดใสค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสีเหลือง สีส้ม หรือว่าจะเป็นสีชมพูนะคะสร้างความเป็นสีสันที่สวยงามนะคะแล้วก็สะดุดตาให้กับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะวันนี้ท่านใดที่สนใจนะคะสามารถที่จะแวะเวียนเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เจ้าหน้าที่ของเรานั่นเองค่ะนอกจากจะมีรถกอล์ฟไฟฟ้า รถไฟฟ้าในรูปแบบของชมวิวแล้ว ด้านหลังของพวกเราค่ะ ยังมีในส่วนของรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนเมืองได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วนะคะ ใครที่บอกว่าอยู่ในหมู่บ้านที่มีขนาดใหญ่นะคะ อยู่ท้ายหมู่บ้านกลางหมู่บ้าน บางครั้งแล้วขับรถออกมาหน้าปากซอย หน้าหมู่บ้านหรือว่าคลับเฮาส์ต่างๆนะคะ รถยนต์เกรงว่าจะไม่ถนัดนะคะ วันนี้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าของเรานะคะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายนะคะ ประหยัดนะคะ ที่สำคัญแล้วยังคล่องตัวแล้วก็ปลอดภัยอีกด้วย มีทั้งแบบหนึ่งที่นั่งแล้วก็สองที่นั่งค่ะ ชาร์จกับไฟบ้านนะคะ เพียงแค่ สี่ถึงหก ชั่วโมงเท่านั้น วิ่งได้ไกลถึง ห้าสิบ กิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะ มีการรับประกันพร้อมด้วยอะไหล่แท้ไว้คอยรองรับบริการนั่นเองค่ะ ถัดไปทางด้านหลังสุดของเราเลยนะคะ เรามีเป็นรถสามล้อบรรทุกอเนกประสงค์ค่ะนะคะ ซึ่งมีทั้งเครื่องยนต์เบนซิน แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ตั้งแต่ขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี จนถึง สี่ร้อยหกสิบ ซีซี ค่ะ สามารถที่จะบรรทุกได้เต็มพิกัดนะคะ สูงสุด หนึ่งจุดห้า ตันค่ะ มีการรับประกัน หนึ่ง ปีด้วย ที่สำคัญแล้วนะคะสำหรับรถสามล้อบรรทุกอเนกประสงค์ของเรา เรายังรับนะคะเป็นผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะวันนี้ท่านใดที่สนใจรถพลังงานไฟฟ้านะคะกับบริษัทสยาม เอส อี วี ของเรา สามารถที่จะเดินเข้ามาพูดคุยเข้ามาสอบถามได้ที่เจ้าหน้าที่ของเราค่ะ ซึ่งท่านใดที่ทำการเช่าหรือจองภายในงาน รับส่วนลดทันทีนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงค่ะเรายังมีบริการจัดส่งฟรีถึงบ้านอีกด้วยนะคะ ไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ ทุกท่านที่ทำการจองในงานยังมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับนะคะกับแพ็กเกจท่องเที่ยวบินลัดฟ้าไปถึงแดนกิมจิประเทศเกาหลีถึง สอง ที่นั่งด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเหลือเวลาอีกเพียงแค่ สอง วันสุดท้ายของงาน Big Motor Sale สองพันสิบห้า นะคะใครที่อยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติม สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะผ่านทางเว็บไซต์ของเราค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สยาม เอส อี วี ดอท คอม ตามตัวเลยนะคะ หรือเข้าไปกดไลค์นะคะที่ Facebook Fanpage ของเราค่ะที่สยามรถไฟฟ้าหัวเฮงหลีนั่นเองนะคะ เราเป็น ศูนย์บริการพร้อมด้วยโชว์รูมนะคะแล้วก็ช่างชำนาญการที่จะคอยบริการแล้วก็ดูแลทุกทุกท่านนั่นเองค่ะเอาละค่ะรับทราบข้อมูลไปแล้วนะคะกับบริษัทของสยาม เอส อี วี ณตอนนี้เรามีของรางวัลนำมาแจกกันอีกแล้วล่ะค่ะดิฉันมีเป็นกระเป๋าใส่เงินล้านค่ะใบใหญ่ใบหนาแบบนี้นะคะแจกให้กันก่อนเลยนะคะสำหรับสิบท่านแรกโอ้โหสิบห้าท่านค่ะนะคะรอบนี้เราแจกแบบง่ายๆกันก่อนเลยสิบห้าท่านที่มีสีประจำสัญลักษณ์ของสยาม เอส อี วี นั่นคือสีแดงค่ะคุณพี่สิบห้าท่านแรกที่มีสีแดงในร่างกายค่ะนะคะเสื้อกางเกงกระเป๋ารองเท้าบ็อกเซอร์นะคะได้แล้วอย่าเพิ่งไปไหนค่ะเดี๋ยวเรามีแจกนะคะเป็น gift set นะคะทำความสะอาดรถยนต์อีกหนึ่ง gift set มอบให้ฟรีเลยณตอนนี้นะคะท่านใดที่มีสีแดงนะคะรับเป็นกระเป๋าน่ารักน่ารักกันไปก่อนได้เลยนะคะเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดในประเทศไทยจังหวัดใดบ้างที่มีสระอาค่ะ จังหวัดใดบ้างที่มีสระอาตอบได้เป็นคนสุดท้ายนะคะเรามี gift set สวยๆนะคะชุดทำความสะอาดรถยนต์มอบให้เลยหนึ่ง gift set จังหวัดที่มีสระอา ปราจีนบุรีได้ค่ะ สมุทรปราการ กาฬสินธุ์ค่ะนับหนึ่ง นครนายกค่ะนครนายกนับหนึ่งค่ะ สมุทรสาคร มหาสารคาม สมุทรสงครามสมุทรไปหมดแล้วสามเล่มนะคะ กาญจนบุรีค่ะจังหวัดที่มีสระอา ยะลาค่ะลงใต้สุดกันบ้างยะลานับหนึ่ง พัทลุงเอาเอาสระอาคุณพี่ไม่ใช่สระโอค่ะจังหวัดที่มีสระอาค่ะ เชียงราย นราธิวาสสุราษฎร์ธานี ปัตตานี ตราดค่ะจังหวัดที่มีสระอาในประเทศไทย นครศรีธรรมราช ตากค่ะปางเออ ลำพูนไม่มี จังหวัดที่มีสระอาในประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่ลำปางนับหนึ่ง ลำปาง หนองบัวลำพูไม่มีสระอาคุณพี่อันนั้นสระอำค่ะเชียงรายไปแล้วเชียงรายไปแล้วจังหวัดที่มีสระอา ราชบุรีค่ะ มุกดาหาร นราธิวาสไปแล้วอย่าไปหลายรอบน่ากลัวมาก ตอนนี้อยู่มุกนครราชสีมาได้ค่ะหยุดอยู่ก่อนคุณพี่จังหวัดที่มีสระอา พังงาอุบลราชธานี สงขลาได้ค่ะ สงขลานับหนึ่ง จังหวัดที่มีสระอาจังหวัดอะไรคะ กรุงเทพมหานคร เอาเต็มเต็มสิถ้าเกิดมีสระอาก็ได้เอาชื่อเต็มเต็มชื่อเต็มเต็มกรุงเทพ
กรุงก็กรุงเทพมหานครครับ
ชื่อเต็มเต็มว่าอะไร
เออสยามเมืองยิ้ม
ไม่ใช่
อะไรชื่อเต็มวะ
กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์
กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์
เอาให้เต็มไหมให้เต็มไหม
ไม่เอา
จังหวัดที่มีสระอาในประเทศไทยค่ะ กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทราอามีสระอาค่ะ มหาสารคามไปแล้วหนองบัวลำพูไม่ใช่ เชียงรายไปแล้วสมุทรไปหมดแล้วสามเล่มค่ะ ราชบุรีไปแล้ว อุทัยธานีได้ค่ะ ลำพูนไม่ใช่อันนั้นสระอำค่ะเอาสระอาค่ะ ตากจนแห้งแล้วค่ะตากไปหลายรอบแล้วนะคะ ตอนนี้ตราดไปแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ปทุมธานี อุทัยธานีปราจีนไปแล้วอุทัยธานีนับหนึ่ง อุทัยธานีนับสอง และนครนายกไปแล้วจังหวัดที่มีสระอาค่ะชุดทำความสะอาดรถยนต์ กาญจนบุรีไปแล้วค่ะ อุดรธานีได้ค่ะเอออุดรธานี สมุทรไปแล้วค่ะอุดรธานีนับหนึ่ง อำนาจเจริญเออได้ได้ได้อำนาจเจริญนับหนึ่ง นี่ได้เอวิชาภูมิศาสตร์ใช่ไหม อำนาจเจริญนับสอง
บึงกาฬบึงกาฬ
บึงกาฬไปแล้วค่ะตอนนี้อยู่ที่อำนาจเจริญนะคะและ และอำนาจเจริญ ยะลาไปแล้วค่ะไปหลายรอบมากน่ากลัวน่ากลัวและอำนาจเจริญนับ หนองคายไปแล้วปัตตานีไปแล้วค่ะอำนาจสุราษฎร์ไปแล้ว มุกดาหารไปแล้ว นราธิวาสไปแล้ว ปัตตานีไปแล้ว และ ไปแล้วค่ะ น่านไปแล้วค่ะและอำนาจเจริญนับ โคราชยังไม่ได้สถาปนาเป็นจังหวัดค่ะคุณพี่ อำนาจเจริญนับ สามค่ะเย่ ตรงกลางเลยลูกนะคะมารับของรางวัลได้เลยเดี๋ยวใครที่ยังไม่ได้ของรางวัลดิฉันยังมีหมวกค่ะคุณพี่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาใครอยากได้หมวกหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเข้าไปใน Facebook ตัวเองค่ะมี Facebook ไหมไลค์ในแฟนเพจสยามรถไฟฟ้าหัวเฮงหลี ห้าคนแรกเร็วเร็วเรียบร้อยแล้วคนแรกมายืนอยู่ก่อนเลยขออีกสี่คนสยามรถไฟฟ้าหัวเฮงหลีกดไลค์สี่คนได้มาแล้วสองคนค่ะ สามคนค่ะอ้าวยืนเลยคุณพี่ยืนเลยค่ะหนึ่งสองสามขออีกสองค่ะ แล้วค่ะแล้วค่ะใคร Wi-Fi ไม่ถึงแชร์ Wi-Fi ให้สี่แล้วค่ะสี่แล้วค่ะ นะคะ สยามค่ะคุณพี่ ยอยักษ์ค่ะยอยักษ์เร็วค่ะเร็วค่ะ กี่คนแล้วคะ สยาม สยามรถไฟฟ้าห้วยหลีนะคะใครกดไลค์นะคะได้ห้าคนแรก หนึ่งกี่ท่านละคะอายกมือให้ดูหน่อยหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปนะคะขออนุญาตนะคะขออนุญาตสวมหมวกให้ค่ะถ่ายรูปนิดนึงค่ะเป็นที่ระลึกนะคะหมวกสวยๆนะคะจากห้วยหลีของเรา นะคะน่ารักมากเลยอีกหนึ่งท่านนะคะขออนุญาตค่ะอ่ะเข้าแถวนิดนึงถ่ายรูปนิดนึงค่ะสวยงามค่ะนะคะ รอบนี้หมดเวลาและหน้าที่ของพวกเราลงแล้ว เจอกันใหม่ในช่วงหน้าขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีค่ะ